กฎเกณฑ์การสร้างรายได้จาก Reels ต้องทำอย่างไร มือใหม่มาทางนี้ ไอเจตรวจบัญชีจะมาแบ่งปันเคล็ดลับและวิธีการให้ฟัง ครับ สำหรับกฎเกณฑ์การสร้างรายได้ คลิป Reels นะครับ ทั้งทางเพจและ โปรไฟล์นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ จะต้องได้รับเชิญจากทาง Facebook ก่อนถึงจะได้รับการตั้งค่าโฆษณาในคลิป Reels และ ต้องอยู่ในพื้นที่ ที่ได้รับอนุญาตนะครับ และก็ต้องปฏิบัติตามกฎของทาง Facebook ถึงจะได้รับเชิญสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้จากคลิปวิดีโอ Reels นะครับ ยังไม่ทราบโครงสร้างที่แท้จริงของคลิป Reels นะครับ ในการเข้ามานั้นอย่ามุ่งเน้นนะครับ เน้นย้ำอย่ามุ่งเน้นแต่ทำคลิปสั้นหรือคลิป Reels อย่างเดียว ให้เรานั้นลงคลิปยาวนะครับ ทางฝั่ง คลิปโฆษณา stream ควบคู่กันไปด้วยนะครับ จะทำให้เรานั้นผ่านกฎผ่านเกณฑ์ ในการเปิดสร้างรายได้จากทาง Facebook ได้เร็วนะครับ อันนี้เป็น ข้อสำคัญในการเข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้ เราจะต้องลงควบคู่กันไปทั้งคลิปสั้นและคลิปยาว คลิปสั้นก็คือคลิป Reels นะครับ ให้ลงในฝั่งของ ทาง Reels หรือปุ่มคำว่า Reels นะครับ ส่วนคลิปยาวนะครับ สามนาทีหรือ ห้า นาทีนะครับ ให้ลงใน ตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ หรือโพสต์ข้อความต่างๆนะครับ ในปัจจุบัน Facebook ได้นำ กฎเกณฑ์ของทาง Reels และ ทางวิดีโอ stream มารวมกันเพื่อนับจำนวนนาทีนะครับ ให้ครบ หกหมื่น นาทีหาก โปรไฟล์หรือเพจนะครับ มีคุณสมบัติครบ หกหมื่น นาที นะครับ ก็จะได้รับการรับเชิญจากทาง Facebook ส่งปุ่มเครื่องมือมาให้เราตั้งค่าเพื่อรับรายได้ จากโฆษณาคลิป Reels และหากสมาชิกของเรานั้น มีผู้ติดตามครบตั้งแต่ ห้าพัน คนขึ้นไป ก็จะได้รับโฆษณา ใน stream โฆษณา stream นี้เป็นโฆษณาที่เข้ามาในคลิป เต็มหรือคลิปยาวตั้งแต่ สาม นาที ห้า นาที นะครับ ถึง สิบ นาที อันนี้คือเป็นโฆษณาที่เข้ามาในฝั่งของ โฆษณา stream นะครับ อันนี้ผมจะแยกให้ สมาชิกมือใหม่ทุกท่านได้เข้าใจว่าคลิป Reels ก็คือโฆษณาในคลิปสั้นนะครับ คลิป ไม่เกิน เก้าสิบ วินาที ตั้งแต่ สาม วินาทีถึง เก้าสิบ วินาที ส่วนโฆษณา stream นั้น จะได้ในทางฝั่งของคลิปวิดีโอ คลิปความยาว สาม นาที ห้า นาที และก็ สิบ นาทีประมาณนี้ครับผม คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการสร้างรายได้ของคลิป Reels นะครับ จุดสำคัญของการเข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้นั้น เราจะต้องทำควบคู่กันไปนะครับ จะได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ เปิดโหมดมืออาชีพ เปิดปุ่มการตั้งค่า รับรายได้จากทาง Facebook นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ กลับไปตรวจเช็คโปรไฟล์และเพจของตนเอง แล้วนำเคล็ดลับเทคนิคดีๆนี้ไปปรับใช้ในโปรไฟล์ของตนเอง เพื่อที่จะได้รับเชิญให้ตั้งค่ารับรายได้จากโฆษณา Reels ด้วยนะครับ สวัสดีครับ